เข้าผ่าตัดด่วน ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจออ่างรอเรือออ่างนอหนูงองูคอควายทันทคาตปัญญาวงศ์ อดีตนางสาวไทย เข้าผ่าตัดต่อมไทมัสด่วนคนบันเทิงแห่ส่งกำลังใจ เรียนกได้ว่าก่อนหน้านี้ออ่างรอเรือออ่างนอหนูงองูคอควายทันทคาต นักแสดงนางสาวไทยรุ่นใหญ่ ตรวจพบต่อมไทมัสโตโดยเธอนั้นได้เล่าถึงอาการป่วยครั้งนี้ว่า ตอนไปหาหมอเริ่มจากมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกหายใจไม่ทั่วท้องพอไปหาหมอก็ได้ตรวจคลื่นหัวใจเอ็กซเรย์ซีทีสแกนแล้ว ก็เจอก้อนเนื้อที่ต่อมไทมัสซึ่งอยู่ระหว่างปอดกับหัวใจ ปรากฏว่าต่อมไทมัสโตผิดปกติขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่เซนติเมตร และเอาเลือดไปตรวจด้วยแต่ไม่มีค่ามะเร็งต่อมไทมัสคือต่อมที่ร่างกายทุกคนมีต่อมนี้จะทำงานเมื่อเราเป็นเด็ก เพราะจะเป็นต่อมที่สร้างเม็ดเลือดขาว และสร้างความเจริญเติบโตพอเราอายุเยอะก็จะเป็นต่อมที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่มันยังอยู่ในร่างกายเรา ซึ่งจะพบหนึ่งในร้อยที่โตขึ้นผิดปกติคุณหมอ เลยแนะนำให้ผ่าตัด ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจออ่างรอเรือออ่างนอหนูงองูคอควายทันทคาตปัญญาวงศ์ อดีตนางสาวไทย เข้าผ่าตัดต่อมไทมัสด่วนคนบันเทิงแห่ส่งกำลังใจ โดยเธอนั้นได้เผยภาพหลังผ่าตัดระบุข้อความว่า ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ค่ะการผ่าตัดต่อมไทมัส เริ่มเมื่อวานตอน สิบแปดนาฬิกานผ่านไปได้ด้วยดีขนาดของต่อมไทมัสมีขนาด หกเซนติเมตรผ่าตัดเสร็จตอน สี่ทุ่มพักฟื้นห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้ย้ายกลับมาห้องพักเรียบร้อยทุกอย่างโอเคมากๆค่ะขอบพระคุณอาจารย์หมอ และทีมแพทย์ทุกท่านที่ดูแลอย่างดีเยี่ยมขอบคุณกำลังใจจากทุกคนอีกครั้งค่ะ